กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะ เกม idle เก็บเวลงานดีนะ store ไทยมีภาษาไทยด้วยนะภาพน่ารักมากนะ ภาพโคตรสวยเลยนะก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าเป็นบุตนีเบสเซโลคาบาพับจีฟรีไฟอาร์วีมีโปรโมชั่นทุกวันของใครสตาร์เลียนเกนชินอิมแพค นะสมัยวอลทุกเวอร์ชันและนอตทุกเวอร์ชันนะฝากไปด้วยสำหรับ Maiden Fantasy Store ไทยชื่อนี้เลยนะครับแอปขวามือบนนะรับเติมทุกแพ็คนะแพ็คเล็กแพ็คใหญ่รับเติมหมดเลยนะครับภาพสวยเกมนี้เล่นสนุกมากนะฮะใครเล่นอยู่เติมกับร้านเราได้เลยแล้วก็ นี่ฮะขาดไม่ได้ครับ Ragnarok Classic M นะฮะรับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะแล้วก็ไลน์เฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้สตาร์ฮง สตาร์ซีดด้วยนะครับตู้แสงมืดมาแล้วใครจะเติมกับร้านเราได้เลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม นี่มาดู แบลแบลของเรานะ มีภาษาไทยแม่อย่างกับมาริโอนะตัวนี้ <laughs> อย่างคือนะครับภาพอย่างสวย เปิด auto ได้อยู่นะ แต่ช่วงแรกเราก็กดไปเองก่อนแล้วกัน สวมใส่ไป นี่ปราบ monster 5ตัวนะ มีอะไรจิ้มจิ้มรับไปเลยนะครับผม ดูโฆษณาเกมแนวนี้ต้องดูโฆษณานะ เดี๋ยวปราบ monster อีก2ตัว รับไปนะผม ผ่านด่านปกตินี่ก็รูดไปด้วยนะครับมี12ลูกนะ รูดรอเลยนะนี่ อันไหนพลังเยอะก็ใส่ไปอันไหนพลังน้อยเราก็ย่อยไปนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไม่พลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยจะมีเกมลงทุกวันนะครับผม เกมเล็กเกมใหญ่เกมสเปคไหนลงหมดนะครับ ใครชอบแนวไหนก็โหลดนะใครไม่ชอบก็รอเกมใหม่ๆไปเรื่อยๆครับ ปลดล็อกกะอะไรวะกาชาเอานี่ไง ใส่ไปครับผม มันให้ใช้5ลูกนะ อันนี้ไม่ได้ก็ขายไปนะง่ายๆ น่ารักไหมภาพสวยนะ เหมือนมาริโอผจญภัยใน เมืองอันวุ่นวายเนี่ยดูดิ สัตว์ประหลาดก็แบ๊วๆดิ พา1-4นะใกล้แล้วเรา อันนี้เราก็เปิดไปด้วยเรื่อยๆ โอ้ผมโชคดีได้อาวุธฟ้ามาเร็วมากนะดูดิ เดี๋ยว นี่สวย เขียวก็จริงแต่เลเวล4นะฮะ ผ่านแล้วเรียบร้อยนะฮะ ปลดล็อกกระชาเราเปิดอีก5ลูกนะครับผมเดี๋ยวก็จะมี quest challenge เนาะให้เราทำนะให้หา ตอนนี้เรามีท่าไม่ตาย ท่าเดียวนะผมอันนี้เวลขึ้นได้แล้วก็สามารถอัพขึ้นขั้นได้เลยนะครับผม อันนี้ไว้ก่อน นี่ใส่เข้าไปครับเลเวล2ปล่อย auto ก็ได้นะแต่ว่า มันยังตั้งไม่ได้ต้องเลเวล15นะครับผม นี่ห้ามพลาดเลยนะ งานดีสโตไทยนะครับ จัดไปให้หมดอย่าลืมรับตรงนี้ด้วยนะครับผม อันไหนรับได้รับไปเลยนะฮะ VP อันนี้ฟรีครับผม ไม่รู้ว่าอันนี้จะมีลบโฆษณาไม่ต้องหาดูนะถ้าใครจะเล่นก็เติมเอา ของเราเริ่มแรงแล้ว จับ skill เนี่ย15ครั้งโอ้โหไม่ถึงว่ะ โอ้โห ได้อยู่นะ หาว่าไป ปลดล็อกกาชา10ครั้งไปนะฮะ ช่วงแรกใจเย็นๆนะ เดี๋ยวแบ๊วไว้ก่อน <laughs> ช่วงหลังๆนี้จะโอ้เริ่มจะมันแล้ว ช่วงแรกเกมแนวนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ช่วงหลังๆนี่โอ้บวกกันยับเลย นี่ใส่ skill เพิ่มไปนะมี2 skill ก็ดูเอาตามความเหมาะสมของ skill นะฮะ เลเวล3แล้วง่ายๆ อันนี้ขายทิ้งไป อันนี้ใส่ไปครับผม ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอีกนะ อันนี้ออกนะฮะ ต้องเลือกเอานะ มีโฆษณาด้วยนะครับ เรียบร้อย กาชาปองไปต่อ ต้องถึงเลเวล2นะฮะ เฮ้ยผมว่าผมก็ถึงแล้วนะ ยังครับมันยังไม่ให้ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ ตีไปเรื่อยๆครับเราก็เลือกกาชานะฮะ เปิดไปเรื่อยๆ ต้องดูโฆษณาครับถึงจะเร็วเลเวล2ครับผมว่า เอาละฮะได้อันนี้เลเวล6มาโห อะไรจะดวงดีขนาดนั้น เล่นเหมือน Summoner War Rush นะครับสับ Seven Knights ไปเรื่อยๆ auto ก็ไม่ได้ด้วย นี่สวยเลยเลเวล5ต้องดูโฆษณาเนี่ย นี่ปลดล็อกโฆษณานี่แพงกว่า Summoner Rush นะ300กว่าบาทโอ้โห สุดยอดหนังแขกนะ เอาละมาฉากใหม่แล้วนะ สายฟรีก็กดไปครับเดี๋ยวก็เลเวล2เองง่ายๆ ไม่ยาก มันมีเกรดให้ขึ้นอยู่แล้วเนาะ ก็เปิดเล่นๆเพลินๆนะดู หัวเห็ดนะ ตอบโต้ศัตรูแล้วกันนี่เลเวล7แล้ว โอ้อาวุธเราแรงขึ้นแล้วครับกระบอง เลเวล8เลยนะฮะ แต่ตามจริงก็ดูโฆษณาไปเถอะนะฮะง่ายๆแต่ผมไม่อยากดู เดี๋ยวมันจะ ไปวิ่งโฆษณาอะไรก็ไม่รู้ของมันมั่วไปหมดนะฮะ นี่ใช้ skill ได้แล้วนะครับผม อีโตใส่ไป ทักษะจะเร็วขึ้นแล้ว ก็ดู skill อีโต้นะครับ นี่ปามีดนะครับ อย่างกาก skill นี้ เปิดไปเรื่อยๆครับ เพราะเกมนี้ก็เหมือน Summoner Rush เลยต้องเปิดลูกแก้วเรื่อยๆ อันไหนจุดแดงๆก็ จัดไปให้หมด มีกิจกรรมด้วยนะครับ มีกิจกรรมให้เล่นด้วยง่ายๆนะครับ โอ้โหกว่าจะเลเวล15นี่ตาเหลือกเลย <laughs> เกมแนวนี้ก็ประมาณนี้ครับต้องไปเรื่อยๆก่อน พอมันเข้าที่เข้าทางก็จะสนุกแล้ว ผมก็ปล่อยไปเรื่อยๆง่ายๆ ก็ประมาณนี้นะครับเกมแนวนี้นะครับ มันต้องใช้เวลา ถ้าเผื่อผมเล่นยาวๆเนี่ยก็เพลินเลยนะครับผมคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะงานดีสโตร์ไทยก็เอาไปลองเล่นดูกันนะฮะสำหรับใครชอบแนวนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม